สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะสเนทอยู่ที่งาน Motor Expo เมืองทองธานีนั่นเองนะคะ และวันนี้นะคะสเนทอยู่ที่บูธของ Honda นั่นเอง และตอนนี้นะคะสเนทกำลังยืนข้างๆกับหนุ่มๆ ที่เขาได้ฉายาว่าบิดมันโดยที่ไม่ต้องกำคลัตช์นั่นเองนะคะ ได้แก่ ซี บี หกห้าศูนย์ และ CBR หกห้าศูนย์ อาร์ นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว e-clutch ทั้งสองตัวนั่นเองนะคะ แต่ว่าสเนทอยากให้มาดูตัวนี้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นสีใหม่ล่าสุดนั่นเองเนาะอ่านี่
ค่ะ เจ้า หกห้าศูนย์ ซีรีส์มาพร้อมกับเทคโนโลยี e-clutch บิดมันไม่ต้องกำคลัตช์ และยังมีโช้คหัวกลับขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรให้มาด้วย อัปเกรดหน้าจอเป็นแบบ ที เอฟ ที ห้า นิ้ว พร้อม Honda Road Sync ให้มาแบบจัดเต็มจริงๆ เพิ่ม เอช เอส ที ซี ระบบควบคุมกำลังเครื่องยนต์ เทคโนโลยีจากสนามแข่งเลยนะ ขุมกำลัง หกร้อยสี่สิบเก้า ซีซี สี่สูบเรียงเสียงหวานบาดใจ
ส่วนโปรโมชั่นในงานนะคะ ฟรีทะเบียนพรบประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยสเนนะคะ อยากให้ทุกคนได้มาลองเจอตัวจริงของ สอง รุ่นนี้มาก ๆ เลยนะคะ ที่งาน Motor Expo ที่บูธของ Honda นั่นเองนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากขับขี่ สอง รุ่นนี้นะคะ ก็สามารถลงทะเบียนออนไลน์ หรือเข้ามาลงทะเบียนที่บูธของ Honda ได้เลยนะคะ ข้างหลังตรงนี้และตอนนี้นะคะสเนกำลังจะไป test drive ของ CBR หกห้าศูนย์ และ ซี บี หกห้าศูนย์ กันนะคะ ที่สนามตรงนู้น และสำหรับใครนะคะที่ลงทะเบียนออนไลน์นะคะ จะได้นั่งรถ อี วี ของ Honda ไปแบบนี้นี่เอง และสเนนะคะก็ได้ลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์นะคะก็ถึงแล้วสนามที่เราจะมาลองขับ Honda ซี บี หกห้าศูนย์ แล้วก็ CBR หกห้าศูนย์ กัน เดี๋ยวเราก็จะมาลงทะเบียนกันนะคะสำหรับใครนะคะที่จะมาลงทะเบียนเพื่อที่จะลอง test drive นะคะนะคะ เราก็ต้องมีบัตรประชาชนแล้วก็ใบขับขี่อย่าลืมพกมาด้วยนะการ test drive ไอ้เจ้าตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในสนามเมื่อกี้นะคะ ก็อยากจะบอก feeling ในการขับของคันนี้นะคะว่าเป็นยังไงก็อยากจะบอกว่าตัวนี้นะคะเป็นตัว CBR หกห้าศูนย์ อาร์ ที่โคตรนิ่งแก คือรถมันนิ่งอยู่แล้วใช่ไหมแล้วคือเขาอะไร มันเป็นตัว CBR หกห้าศูนย์ อาร์ ที่มี e-clutch เพิ่มเข้ามา ทุกคนก็เข้าใจว่าพอมี e-clutch แล้วอ่ะมันจะทำให้เครื่องกระชากอะไรอย่างเงี้ยไม่จริงเลยค่ะ คือเวลาเข้าเกียร์หรือลดเกียร์หรือเพิ่มเกียร์อะไรอย่างเงี้ยคือเครื่องไม่กระชากคือ smooth smooth ไม่หมดทุกอย่าง แม้กระทั่งตอนที่สนิทอะไปตกหลุมตรงนั้นอะถนนมันไม่ balance กันอะคืออยากจะบอกว่าโช้คตัวเนี้ย สี่สิบเอ็ด มิลเนี่ยก็คือเอาอยู่มากๆเลยนะคะ ก็คือเราไม่รู้เลยว่าเฮ้ยฉันตกหลุมหรออะไรอย่างเงี้ยพอให้ความรู้สึกว่าการขับขี่เนี่ยมันสนุกมากๆ ทุกคนคะสเนทอยากให้ทุกคนได้ลองมาเที่ยวงาน Motor Expo มากๆเลยนะคะ และสเนทอยากให้ทุกคนได้มาลอง test drive เจ้า CBR หกห้าศูนย์ อาร์ และ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ E-Clutch Right to the New Norm บิดมันไม่ต้องกำคลัตช์และมาพร้อมกับสีใหม่ สีดำขีดเขียว นี่อย่างจ๊าบเหมือนกับสีรองเท้าสเนตเลย อุ๊ย เหมือนรู้ว่าจะได้มาขับคันนี้ <laughs> กับใครที่ชอบหรือว่าลองแล้วอยากจับจองเป็นเจ้าของนะคะ ก็สามารถจองได้เลยที่งาน Motor Expo นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ รับรองมีโปรโมชั่นสุดคุ้มแน่นอนค่ะ บิดมันไม่ต้องกำคลัตช์แล้วมาเจอกันเยอะๆนะคะ ที่บูธ Honda